ในตั้งโปรแกรมตั้งโปรแกรมหมายถึงว่า ก็เหมือนเราเบิกบุญเสร็จเนี่ย ถ้าเราจะใช้กรรมให้พ่อให้แม่เราก็เอ่ยชื่อ ไอ้กรรมใดที่พ่อแม่เราเลือก หรือคนใดคนหนึ่งนี้ที่เราต้องการจะใช้เขาที่เขามีความทุกข์มาก เราก็ขอชดใช้หนี้กรรมนี้ ให้ เนี่ยจนกว่าทุกนั้นจะดับไปที่เราขึ้นกรรมฐาน และเราก็ใช้ลงไปเรื่อยๆอะไรจะเกิดขึ้นเราใช้ให้หมด ความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นกับเราถือว่าเป็นกรรมของเขา แน่เขาจะมาบอกเอง โปรแกรมนั้นก็จะวิ่งมาหาเราเอง เจ้ากรรมนายเวรของเขาทั้งหลายก็จะวิ่งมาหาเราเอง มันจะส่งโปรแกรมมาอยากรู้ข้อมูลตรงนี้เลย วิ่งมาหาเราเหมือนเราเล่นอินเทอร์เน็ต เราอยากรู้ข้อมูลของ มาเราก็ใช้ไปใช้ไปใช้ไปด้วยลมหายใจเราก็ใช้ลงไปลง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  ทำจนมันโล่งโปร่งสบายก็โอเคถือว่าถึง มันจะเป็นระบบมันดีทำได้นะ
พอดีเคยถาม อาน้อย เคยอธิษฐานจิตว่า ขอชดใช้กรรมทั้งหมดของสา